โอเคนะครับก็ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องบันทึกราชาอมตะนะครับ ตอนที่ 100 ถึง 102 นะครับ ก็ขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะครับ เพจกุหลาบสีครามนะครับ ก็ ใครที่อยากจะไปอ่านเองก็ลิงก์เพจด้วยครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ส่วนใครที่อยากไปติดตามพี่เขาก็สามารถไปติดตามได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะ donate มาสนับสนุนช่องก็สามารถ donate มาได้นะครับ ทิ้งลิงก์ donate อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ในคลิปนะครับ โอเคก็ ก่อนจะไปชมคลิปก่อนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค ไปชมคลิปกันเลย ขอบคุณครับ
ก็ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องผมก็สามารถ donate มาได้นะครับ ทาง True Wallet แล้วก็ บัญชีธนาคารกรุงเทพได้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณจากคุณทวิกานะครับ1 บาท ขอบคุณจากคุณอุทัยนะครับ5 บาท ขอบคุณจากคุณสุทินนะครับ100 บาท โอ้โห ขอบคุณจากคุณกสิพลนะครับ10 บาท เห็นข้อความแล้วมันค่อยอยากอ่านเลยเดี๋ยวช่องบิน <laughs> ถึงประยุ จะบริหารประเทศไม่ดี แต่รับรองคนดี พี่คนนี้จะมีแต่คุณ โอ้โห โอ้เดี๋ยวไม่เกี่ยวแล้ว โอ้โห แม่งมาเหนือเว้ย มาไม่เหมือนคนอื่นเขาเลยว่ะโหยเอาวะ มาฉีกจริงๆ ฉีกแนวเลยว่ะ โอ้ขอบคุณครับ
จับตัวพวกมัน อย่าปล่อยให้พวกเต๋ามารเข้ามาในเมืองได้ พวกมันมีสองผู้ที่อยู่ในขอบเขตทลายสวรรค์ระดับสูงอยู่ นี่ไม่ดีแล้ว พวกโจรบัดซบ เฉียนฉูไปหยุดพวกมันดิ ว้า ผู้โสฉินผู้โสสู้ พวกเราไปกันเถอะ ไป เฮ้อ ไม่ตายหรือ ความตายไม่มีความหมายสำหรับพวกข้า เป็นหลี่ฝูเฉินครั้งนี้พวกเราไม่มีทางแพ้แน่ แผดสวรรค์ทลายปฐพี แข็งแกร่งยิ่งแม้ขนาดต่อสู้กับนักรบขอบเขตทลายสวรรค์ขั้นต่ำเขาก็สามารถสังหารได้ ไปตายซะ นักรบขอบเขตทลายสวรรค์กำลังไปหาเขา เจ้าหนีไม่พ้นหรอก วรยุทธ์กระบี่แผดสวรรค์ ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาอยู่ที่จุดสูงสุดขอบเขตทลายสวรรค์ขั้นที่สี่งั้นหรือ แต่ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะหนีคมมีดของข้าได้หรอก สะบั้นวิญญาณ กระบี่แก่นแท้ทองแดงหกส่วนกับปานหยางบริสุทธิ์มีพลังเทียบเท่ากับวรยุทธ์ลับหกดาราเชียวหรือ เป็นหลี่ฝูเฉินเขาคงจะมีสิ่งช่วยชีวิตที่ได้จากแดนลับฉีหวูกะมัง ยังจะมีเวลามาคุยกันอีกเหรอ ข้าจะฆ่าเจ้า ทวนเทพโลหิต นี่มันพลังเต๋าโลหิต แย่แล้วข้าใช้วรยุทธ์แก่นแท้กระบี่ทองแดงไม่ได้ ดูเหมือนจะต้องใช้วรยุทธ์ลับที่ได้จากอาจารย์แล้วสินะ นี่ก็เป็นวรยุทธ์กระบี่ระดับปฐพีหรือ บ้าเอ้ย นี่แผนของพวกเราต้องมาพังให้เป็นท่าเพราะเจ้าหนูขอบเขตทลายปฐพีขั้นที่8เนี่ยนะ ท่านผู้อาวุโสโปรดรับมืออีกคนหนึ่งด้วย เดี๋ยวข้าจะรับมือที่เหลือเอง วรยุทธ์ระดับปฐพีที่เจ้าเด็กนี่มีแข็งแกร่งยิ่ง แต่ก็ไม่เกินมือนักหรอก ทางที่ดีรีบกำจัดมันในลมหายใจเดียว เสียจะดีกว่า จะหนีหรือ ทำไมข้าจะต้องหนี นี่มันศิลาวิญญาณ เฮ้อ สามารถต่อกรกับสองผู้อาวุโสได้แข็งแกร่งจริง แต่ว่าวรยุทธ์ลับของข้าก็ใช้ได้ไม่มากแล้วแหละ สอนทลายอสูร ตาย พวกเจ้ากำลังลนหาที่ตาย ผู้อาวุโสเจี้ยง ค่ายกลกระบี่ช้างล้าน ทวนเทพโลหิต ม่านกระบี่ช้างล้าน ข้ามาช่วยแล้ว มีช่องว่าง ฮะ ยากกว่าที่คิดอีกแฮะ ทั้งจื้อข้าต้านนานกว่านี้ไม่ไหวแล้ว ถอยเร็วเข้า โชคยังดีที่ข้าสวมเกราะอสูรระดับ5อยู่ ไม่งั้นข้าคงเจ็บสาหัสเป็นแน่ ไปตายซะ เจ้าคิดว่าข้าจะตายง่ายๆหรือ ถ้าข้าตายพวกเจ้าก็ต้องตาย บาชิป โอสถโลหิตคลั่ง เพิ่มพลังของมันมากยิ่งขึ้น พวกเต่ามารตัวกระจ้อย กล้ามาวุ่นวายในเขตแดนนิกายฉางหลานของข้าเชียวหรือ ไม่ดีแล้ว ข้าต้องหนี ผู้อาวุโสสูงสุด นี่นะหรือพลังของขอบเขตจุติใหม่ขั้นที่หนึ่ง ผู้อาวุโสสูงสุดได้มอบถุงเก็บของคนใส่หน้ากากหน้าแมวที่ตายไปให้กับหลี่ฟูเฉิน เพื่อเป็นรางวัลตอบแทนความพยายามของหลี่ฟูเฉิน ภายในนั้นหลี่ฟูเฉินพบว่ามันมีศิลาวิญญาณระดับต่ำมากมายมหาศาล โอเคนะครับก็จบตอนที่ร้อยอะไรวะ102ป่ะ ช่างแม่งอ่ะไม่สนใจละ ทำแม่งจนไม่ร้อยกว่าตอนละก็ขอบคุณมากนะครับที่ทุกคนติดตามเรื่องนี้นะครับ ผมก็ชอบเรื่องนี้นะครับผมอ่านแบบ จะเรียกว่าไงพยายามก็เรียกได้นะครับแต่ที่เสียงมันเข้าไมค์ไม่ค่อยชัดก็เพราะ หูฟังมันเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็ผมจะทำเรื่องนี้ต่อไปนะครับผมจะไม่ย่อท้อเด็ดขาดนะครับก็ขอบคุณมากนะครับก็ส่วนใครที่ อยากให้ผมหาเรื่องอื่นหรือมาอ่านก็ คิดอยู่ว่าจะทำดีไหมเพราะ เรื่องบันทึกราชามันตะก็ทางเพจเขาก็ลง วันละตอนหรือว่า2ตอนนะครับก็ลงทุกวันนะครับถ้าผมไปทำเรื่องอื่น เรื่องบันทึกราชามาตะผมก็ไล่เพจไม่ทันนะครับแต่ถ้าผมทำเรื่องบันทึกราชาอมตะชนอิงปุ๊บ ผมก็ทำเรื่องอื่นไม่ได้ไม่ทันเหมือนกันนะครับก็ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับว่าผมทำตัดคนเดียวพากเอง ใส่เพลงเองตัดต่อปกคลิปเองหมดเลยผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงครับถ้าอยากให้ผมอ่าน2เรื่อง คือทำไม่ทันจริงๆนะครับถ้าอยากให้ทันจริงก็ หาทีมงานดีไหมวะ โอ้โหไม่มีตังค์ขนาดนั้นเลยดิโอ้โหเครียดเครียดจัดก็ ผมว่าผมทำเรื่องนี้ไปก่อนแล้วกัน ทำให้200แล้วก็ให้หาเรื่องใหม่แล้วกันนะครับก็ เพราะมันมี200ตอนเห็นแต่ผมถามทางเพจมาแล้วนะมี200ตอนก็ใครที่อยากจะสนับสนุนก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ โอเคไปละบ๊ายบายใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์เยอะนะที่อยากให้ทำต่อกดแชร์เยอะๆโอเคไปแล้วครับผมครับ